เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าเรียงท่านผู้ฟังครับเรื่องของโรคซึมเศร้าในวัยรุ่นนะครับภัยเงียบที่ต้องระวังในช่วงที่มีการเรียนออนไลน์แบบนี้นะครับแต่พูดคุยกับ แพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่13กรมสุขภาพจิตและจิตแพทย์เด็ก ในฐานะจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นนะครับในช่วงเล่าเรียงครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ ATM นะครับจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลเท่านั้นให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์ เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครหรือทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook นะครับที่กดไลค์กดแชร์ รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วน คำถามวันนี้ครับกิจกรรมของเราให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนเช่นเคยนะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับมอบความคุ้มครองประกันภัยการแพ้วัคซีนโควิด -19 นะครับเพียงแค่ท่านสมัครบัตรเดบิตออมสินสมาร์ทไลฟ์ หรือบัตรเดบิตออมสินสมาร์ทแคร์ก็ได้นะครับสมัครภายในวันที่31กรกฎาคมนี้ ผู้เอาประกันภัยจะต้องมีอายุระหว่าง15ปีถึง75ปีนะครับทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินมอบความคุ้มครอง ประกันภัยการแพ้วัคซีนโควิด -19 นะครับโดยผู้เอาประกันภัยจะต้องมีอายุระหว่าง15ปีถึง75ปีเพียงแค่สมัครบัตรเดบิตออมสินสมาร์ทไลฟ์หรือบัตรเดบิตออมสินสมาร์ทแคร์ภายในวันที่31กรกฎาคมนี้นะครับบัตรสมัครอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ มาถึงช่วงของ คำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้มอบความคุ้มครองประกันภัยการแพ้วัคซีนโควิด -19 เพียงแค่สมัครบัตรเดบิตออมสินสมาร์ทไลฟ์หรือบัตรเดบิตออมสินสมาร์ทแคร์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับคำถามคือผู้เอาประกันภัยต้องมีอายุ ระหว่างกี่ปีถึงกี่ปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับเปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อในโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ SMS มีที่มีเงินนะครับสามารถลงทะเบียน ผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th ลงได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะครับหรือจนกว่าวงเงินในโครงการจะหมด โดยสินเชื่อ SME มีที่มีเงินเป็นสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องทางธุรกิจ ให้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวนะครับด้วยการผ่อนปลนหลักเกณฑ์การให้สินเชื่อ โดยจะมีการให้สินเชื่อทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับสามารถที่จะใช้ที่ดินเปล่าหรือว่าที่ดินพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างเพื่อเป็นหลักประกันการกู้ก็ได้รวมถึงสามารถไถ่ถอนที่ดินซึ่ง มีการทำสัญญาขายฝากกับเอกชนเอาไว้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะครับ ให้วงเงินสินเชื่อต่อรายไม่เกิน70%ของราคาประเมินที่ดินระยะเวลาการผ่อนชำระนาน 3 ปีอัตราดอกเบี้ยปีที่ 1 อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.10 ต่อปีนะครับปีที่ 2 ร้อยละ 0.99 ต่อปีแล้วก็ปีที่ 3 ร้อยละ 5.99 ต่อปีนะครับกรณีบุคคลธรรมดาให้สินเชื่อไม่เกิน10ล้านบาทส่วนนิติบุคคลให้สินเชื่อไม่เกิน50ล้านบาทนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยครับก็เชิญชวนผู้ใช้ทางพิเศษนะครับเปลี่ยนมาใช้บัตร Easy Pass ในการชำระค่าผ่านทางแทนการใช้เงินสดนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับธนบัตรหรือว่าเหรียญที่อาจจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อไวรัสโควิด -19 สามารถสมัครใช้งานได้วันนี้นะครับสอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์1543ตลอด24ชั่วโมงและนอกจากนี้นะครับยังเชิญชวนสมาชิกบัตร Easy Pass อัปเดตข้อมูลส่วนบุคคล 100,000 ท่านแรกรับฟรีเงินเติมลงในบัตร Easy Pass นะครับมูลค่า50บาทสามารถที่จะอัปเดตข้อมูลส่วนบุคคลให้เป็นปัจจุบันผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน Access Portal และทางเว็บไซต์นะครับ www.thaieasypass.com ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 25 สิงหาคม 2564 นะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่ 7 มิถุนายน 2564 นะครับธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank ได้จัดงาน Exim Stakeholders Day เสียงของท่านสำคัญกับเราในรูปแบบออนไลน์นะครับเพื่อเป็นการเชื่อมโยงผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนกว่า 100 คนด้วยกันในการให้ข้อมูล และแลกเปลี่ยนประสบการณ์การดำเนินงานเพื่อร่วมกันออกแบบภาพอนาคตของ Exim Bank นะครับในโอกาสนี้นายรักบรกิจโภคาธรกรรมการผู้จัดการ Exim Bank ได้แถลงทิศทางใหม่แนวทางขยายความร่วมมือให้มากยิ่งขึ้นกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียและรูปแบบการทำงานแนวใหม่ในเชิงรุกนะครับบนนโยบาย Dual Track Policy ซึ่ง Exim Bank จะดำเนินบทบาทเป็นธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งประเทศไทยควบคู่กับการเป็นศูนย์บริการครบวงจรเพื่ออำนวยความสะดวกทางการค้าระหว่างประเทศให้แก่ SME ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การค้า และการลงทุนของประเทศไทยนะครับพร้อมกับเปิดเวทีให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียจากภาครัฐและเอกชนร่วมกันแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการจัดทำแผนวิสาหกิจ 5 ปีคือระหว่างปี 2565 จนถึงปี 2569 และแผนปฏิบัติการประจำปี 2565 นะครับรวมถึงจะมีการปรับ ทิศทางการดำเนินงาน Exim Bank ให้มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืนด้วยนะครับในมิติทั้งมิติทางเศรษฐกิจมิติทางสังคมและมิติทางสิ่งแวดล้อมนะครับโดยตอบสนองความต้องการและความคาดหวังของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ครับได้ เน้นย้ำให้ที่ปรึกษาโครงการและผู้รับจ้างก่อสร้างโครงการนะครับดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในที่พักแรงงานก่อสร้างและ พื้นที่ปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัดนะครับและพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับหน่วยงานที่กำกับดูแลอย่างเต็มที่นะครับในการตรวจหาเชื้อ ไวรัสโควิด -19 แบบเชิงรุกของกลุ่มแรงงานในพื้นที่ก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้านะครับแล้วก็จะเดินหน้า กำชับมาตรการต่างๆให้มีความเข้มข้นและรัดกุมเพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานและเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมในส่วนรวมด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าเรียงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับแพทย์หญิงพิมลรัตน์วันเพ็ญนะครับผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่13กรมสุขภาพจิตเรื่องของโรคซึมเศร้าในวัยรุ่นนะครับภัยเงียบที่ต้องระวังในช่วงเรียนออนไลน์ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ก็เรียนจริงๆเรียนออนไลน์มานานแล้วเราเห็นอะไรบ้างภาพรวมเนี่ยคุณหมอฮะ
โอ้แน่ๆเอาไม่ต้องมองไกล <laughs> มองลูกตัวเองได้เลย <laughs> เอาใกล้ๆเลยนี่ตอนนี้น้ำหนักขึ้นกันเต็มเลย
เอาเหรอใกล้ๆเลยนะคุณหมอ โอ้โหนี่ปัญหาใหญ่เลยนะ
<laughs> ใช่ แล้วก็แบบเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ยินแบบลูกพูดว่าอยากไปโรงเรียน
ครับ เอ้าอันนี้น่าจะเป็นข่าวดีนะคุณหมอ
เออใช่คือปกติแบบเปิดเทอมที่จะต้องอิดออดเนาะ
งอแงงอแง
ใช
งอแง่นิดหน่อย
อันนี้นี่แบบโอ้ยเมื่อไหร่โรงเรียนจะแบบยอมให้ไปโรงเรียนสักทีเบื่อจะแย่อยู่แล้วอยากออกนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยอยากเจอเพื่อนอะไรเงี้ย
ครับครับ อยากเจอเพื่อน
ใช่ใช่
ตามภาษาเขาอะนะฮะ
และ ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วเด็กนักแบบว่าคนไข้มานี่ก็จะคล้ายๆกันละค่ะ
ครับ
ก็แบบว่าเอออยู่บ้านจนแบบ จนไม่ไหวแล้วเพราะว่าบางทีเรียนออนไลน์นี้แต่ละคนก็สมาธิไม่ค่อยไม่เท่ากันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นะคะ บางคนเขาเรียนแล้วเขาแบบเขาบอกว่ามันไม่ได้อย่างอยู่ในห้องน่ะนะคะมันประสิทธิภาพมันไม่ได้ขนาดนั้นความเข้าใจหรือว่าการที่เราจะตั้งสมาธิหรือความสนใจกับครูเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันน้อยลงไปเยอะนะคะแล้วก็มีข้อจำกัดของเรื่องเวลาสอนเวลาทำรายงาน
อ๋อ
เวลาทำแบบฝึกหัดอะไรอย่างเงี้ยอยู่โรงเรียนบางทีก็ยังคุยกับเพื่อนไม่เข้าใจก็ยังคุยได้อันนี้นี่มันก็แบบ ดูแบบอยู่คนเดียวงงๆก็ไม่ทันก็หลุดไปเลย
ครับ
ค่ะอืม
แล้วจะทำยังไงฮะปัญหาแบบนี้
โอ้ก็เป็นปัญหาที่ เหน็ดเหนื่อยทั้งตัวเด็กเองทั้งครอบครัว
ครับ
ทั้งผู้ปกครองเลยค่ะ <laughs> ผู้ปกครองด้วยใช่นะคะคืออันแรกคงต้องยอมรับละค่ะ
ผู้ปกครองด้วยนะครับ ครับ
<laughs> ต้องยอมรับก่อนว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่ามันจะไม่เป็นตลอดไปคือมันต้องยอมรับแบบมีหวัง
อืม ครับ
นะคะแล้วก็
ยอมรับแบบมีหวังอืม
ใช่เพราะว่ามันคงจะไม่เป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มันแบบพีคสุดละละแย่ที่สุดละนะคะเดี๋ยวสถานการณ์ของการติดเชื้อปกติเดี๋ยวพอมีวัคซีนหรือว่าการดูแลช่วยเหลือเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะค่อยๆดีขึ้นแต่โอเค
อ่าฮะ ครับ อืม
ต้องยอมรับมันก็คงต้องใช้เวลา นะคะเพราะนั้นต้องยอมรับก่อนว่าตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เราคนเดียว
ครับครับครับ
นะคะเป็นทั้งโลกแหละ
นั่นดิฮะแต่ว่า
นะคะคืออะไรก็ตามที่มันเป็นทั้งโลกมันก็จะสบายใจขึ้นไม่ใช่ว่าเราแบบโชคร้ายคน
แหมแต่เด็กเขาไม่ได้มองอย่างเราแต่คุณหมอปัญหามันอยู่งั้นนะฮะ
ใช่คือของพวกนี้มันอยู่คือมุมมองเนี่ยมันอยู่ที่เราจะจัดการมุมมองเรายังไงแน่นอนเจอสถานการณ์ร้ายๆแวบแรกคงจะไม่ได้รู้สึกว่าดีจังเลยมีบททดสอบในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ต้องรู้สึกแบบทำไมมันแย่อย่างนี้ทำไมมันถึงได้ซวยอย่างนี้อย่างเงี้ยของพวกนี้แวบแรกมันต้องมีอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าแล้วเราจะจัดการความคิดเรายังไงมากกว่าเพราะว่า
อืม ครับ อืม ฮะ
สถานการณ์ตอนนี้มันก็ดีที่สุดประมาณเนี้ยคือมันเป็นเรื่องที่เราควบคุมได้ลำบาก
อืม
นะคะสิ่งที่จัดการได้ก็คือมาควบคุมตัวเองมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับก่อนว่าเป็นอย่างเงี้ยแหละนะคะ
ครับ อืม
อันที่สองค่ะก็คือแล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้มันดีที่สุด
อ่าครับ
จะจัดการอุปกรณ์ของเราจัดการห้องของเราจัดการโต๊ะของเรายังไงให้มันรู้สึกว่า น่าสนใจน่าเรียนที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็มาถึงที่คุณพ่อคุณแม่รวมถึงตัวเด็กเองอีกนะคะข้อ3คือ สร้างบรรยากาศแล้วสร้างใจแล้วก็คือต้องลดความคาดหวังด้วย
อ่าฮะ
นะคะอันนี้ยากมากเลยนะ ยิ่งเป็นเด็กวัยที่แบบเป็นชั้นเรียนที่ปีหน้ามันต้องเลื่อนระดับอ่ะ
โอ้โห
อันเนี้ยลำบาก
ยิ่งกดดันเลยอืม
ใช่ไหมคะจะสอบเข้าม.1 จะสอบเข้าม.4 หรือจะเข้ามหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยจะก็ต้องกดดันอยู่เหมือนกันแต่อย่างที่เรียนค่ะไม่ใช่มีเราคนเดียว
ครับ ใช่ใช่ใช่
มันก็แย่กันทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ใกล้เคียงกัน
ครับ
ก็คือต้องลดลงหรือว่าบางคนอาจจะต้องลดลงว่า จากที่ว่าฉันจะต้องคาดหวังว่าฉันจะต้องแบบ ทำคะแนนได้อย่างนี้เกรดอย่างนี้อย่างนั้นนะคะรวมถึงคุณแม่ที่แบบคาดหวังว่าลูกจะต้องได้แบบ
ฮะ
ได้เต็มที่ตอนนี้ทั้งโลกก็ไม่ได้เต็มที่กันทั้งนั้น
อืม
นะคะเพราะนั้นก็เลยก็ต้องลดให้มันอยู่กับความเป็นจริงขึ้นเพราะว่า
อืม
จะได้มีพอมีความสุขขึ้นปุ๊บไอ้สิ่งที่ได้ไม่เต็มที่มันก็เก็บเข้าไปได้ครบ
ครับ
แต่ถ้ามาเก่งๆเนี่ยโหได้สอนไม่เต็มที่เราก็ยังเก็บเข้าไม่ครบอีกมันก็ยิ่งหายไป
ครับ แล้วเด็กเขาจะแตกต่างกันไหมคุณหมอว่าระหว่างพ่อแม่ที่กดดันเด็กกับพ่อแม่ที่ผ่อนคลายบ้างเนี่ย
นะ โอ้แตกต่างแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องมาสถานการณ์ออนไลน์เลยค่ะสถานการณ์ปกติก็แตกต่างมากอยู่แล้ว
เลยครับอืม ปกติก็เป็นนะฮะ
แล้วแตกต่างก็คือมันขึ้นอยู่กับทั้งตัวเด็กและพ่อแม่เลยนะคะ
ครับครับ
ถ้าเป็นประเภทแบบ คาดหวังสูงกดดันตัวเองทั้งสองฝั่งเนี่ยโอ้โหทีนี้มาเจอกันเนี่ยช่วงนี้นี่หนักเลย
ครับ แหลกเลยอืม
คือใช่หนักทั้งแบบตัวเองก็ทำได้ไม่ดีสู้คนอื่นได้ก็ไม่ดี
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเยอะเลยนะคะเพราะถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบ เข้าใจอ่ะแล้วก็ยอมรับว่าในช่วงนี้มันแบบ นะนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันก็อย่างเงี้ย
มันก็จะช่วยเหลือกันได้ถ้าลูกเครียดแม่ก็คอยฟังคอยปลอบถ้าพ่อแม่จริงจังไป
ครับ
บางทีถ้าลูกแบบลันลาบ้าง
อืม
ก็ไม่เก็บไม่แบกมาทั้งหมดกับตัวเองมันก็ทำให้ชีวิตแบบไม่ได้ทุกข์จนเกินไปแต่ที่พูดมาทั้งหมดเดี๋ยวต้องย้ำก่อนนะคะไม่ได้หมายความว่าจะให้ปล่อยปละละเลยนะ
อ๋อ อ่าคนละความหมายนะฮะคนละความหมายอืม
บางคนเดี๋ยวฟั งปุ๊บแล้วแบบทิ้งไปเลยไม่ใช่นะคะคือยังไงสิ่งที่ครู
ครับ
สอนมาเป็นการบ้งการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือยังไงเราก็ยังต้องทำค่ะเพียงแต่ยอมรับว่าโอเคอาจจะทำผิด
ครับ อืม
หรืออาจจะมีความเข้าใจผิด อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะทำได้คะแนนไม่ดีบ้างแต่ไม่ใช่ว่าแบบไม่ทำเลยอย่างนี้ไม่ใช่
ครับ อืม
นะคะยังไงก็ยังต้องพยายามทำทุกอย่างให้มันอยู่ในลู่ในทางในร่องในรอยให้มากที่สุดเพียงแต่ต้องยอมรับว่าบางครั้งมันอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนหรืออาจจะมีความผิดพลาดในการทำบ้าง
ครับ อ๋อครับ
นะคะ
หมอเราจะทราบได้ยังไงว่าเด็กที่บ้านเราเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วเนี่ย
ค่ะคือปกติเวลามีปัญหาเนี่ยเราก็จะดูในเรื่องของ อารมณ์พฤติกรรม
อารมณ์และพฤติกรรมอืม
นะคะใช่นะคะพฤติกรรมเปลี่ยนไปค่ะ
ครับ
เช่นแบบ กินเก่งขึ้นกินน้อยลงนอนมากขึ้นนอนน้อยลง
อ๋อนี่เป็นปัญหาใช่ไหมคุณหมอกินเก่งเนี่ย
ใช่ใช่กินเก่งก็เป็น
ครับ
<laughs> ค่ะ ถ้าว่าจะกินจนอ้วนนี่เดี๋ยวก็ต้องมันก็จะมีปัญหาอื่นตามมาต่อได้
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมคะอารมณ์เปลี่ยนนี่ก็ชัดอยู่แล้วค่ะ
อารมณ์อืม
เก็บตัวมากขึ้นนะคะ
ครับ
หงุดหงิดมากขึ้น
ครับ
อารมณ์ดีเวอร์ก็ต้องคิดอยู่เหมือนกันนะบางทีดูอารมณ์ดีเวอร์จนกระทั่งแบบว่าโอ๊ยการบ้านไม่เสร็จไม่เป็นไรหรอก <laughs> อย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้อีกอ๋อ เออเป็นอะไรหรือเปล่านะ
อันนี้ ใช่อันนี้ก็ต้องระวังเช่นกันคือขอรู้สึกว่ามันดูมีความแตกต่างไปอะค่ะจากคนเดิมที่เราเคยเห็นอันนี้คืออันนึงที่ต้องใส่ใจ
ครับ ครับ อ๋อ ฮะ
แต่ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่น บางทีเราจะดูไม่ออกค่ะ เพราะว่าเด็กเล็กเนี่ยมันจะชัดเวลามีปัญหาอะไรเขาจะแบบชัดเจนนะคะ
อืม แสดงออกเลยอืม
ใช่แต่เด็กวัยรุ่นเนี่ยเขาจะมีลักษณะของการที่พยายามทำตัวเองให้ดูเหมือนไม่มีอะไร พวกนี้นี่ถ้าไม่เข้าไปคุยดีๆเนี่ยบางทีไม่ออกค่ะ
อืม เหรอฮะเออ
ก็จะดูปกติเลยค่ะดูเรียนหนังสือก็ตั้งใจดีดูอะไรก็ดีแต่ว่าวัยรุ่นบางคนที่เขาต้องใช้ความพยายาม
ครับ
ในการที่จะแบบทำให้สถานการณ์ชีวิตเขาดูปกติทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยคือเขาเหนื่อยเขาท้อเขาเครียด
อืม
นะพวกนี้เนี่ยต้องคุยดีๆกับลูกนะคะคุยแบบฟังลูกว่าอยากรู้ว่าลูกเป็นอะไรไม่ใช่แบบเอ้ยลูกต้องอย่างนั้นลูกต้องอย่างนี้ลูกต้องอดทนลูกต้องสู้ให้ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นเขาก็จะยังใช้ความพยายามในการ
หมอไปคาดคั้นไม่ได้นะคุณหมอ
ทำตัวเองให้ปกติเพราะกลัวว่าคนรอบข้างเนี่ย จะเป็นห่วงเขาหรือเขาเป็นภาระของคนอื่น
โอ้ครับ
นะคะวัยรุ่นนี้จะยากกว่าเด็กเล็กค่ะต้องมีช่วงเวลาของการที่รับฟังกันดีๆพูดคุยกันดีๆแล้วเขาก็พร้อมที่จะแบบ
อืม ครับ
พร้อมที่จะบอกเราเพราะว่าบางทีพอเด็กมันเริ่มโตเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่า เขาอยากจัดการตัวเองหรือเขาไม่อยากเป็นภาระของพ่อแม่เขาอยากทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองภูมิใจอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นพวกนี้อาจจะต้องใช้เวลาหลายครั้งนะคะกว่าจะยอมบอกแต่ถ้าเรา พยายามจัดการชีวิตของบ้านเราเนี่ยให้มีช่วงเวลาที่เขารู้ว่ามันมีช่วงที่มาคุยกับเราได้อะ
ครับอ๋อบางช่วงมาแล้วอืม
ใช่แล้วแต่แล้วจะเซตเลยค่ะช่วงเวลากินข้าวช่วงเวลาก่อนนอนช่วงเวลาดูทีวี อะไรอย่างเงี้ยช่วงเวลาวันสุดสัปดาห์เพราะว่าถ้าเราไม่เซตเวลาช่วงที่เรามีช่วงเวลาการคุยกันบ้างเลยเนี่ย
ครับ อืม
บางทีเขาอยากบอกแต่เขาก็แบบไม่รู้จะบอกตอนไหนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ยุ่งเองหรือเปล่าเพราะว่าอย่างช่วงนี้มันก็ไม่ใช่แค่เด็กเรียนออนไลน์
ฮะ
คุณพ่อคุณแม่บางทีก็ต้องทำงานจากที่ บ้าน
work from home ใช่ครับ
ใช่ไหมผู้พ่อแม่ก็หนักพอกันเหมือนกันมันบางทีมันก็ทำให้เขายิ่งไม่อยากจะบอกเรา
อืม
นะคะเพราะเราต้องสร้างโอกาส ให้ลูกเราเนี่ยรู้ว่ามีช่วงเวลาที่จะคุยกับเราได้แต่ถ้าเขาไม่คุยก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยถ้าเราได้สร้างไว้พอเขามีเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมีรู้ว่ามาเวลานี้ตอนนี้พ่อแม่จะพร้อมที่จะคุยพร้อมที่จะฟัง
อ๋อ
ค่ะ
ก็ยังพอได้อยู่ทีนี้จะมีพ่อแม่บางคนที่อาจจะคิดทางลัดด้วยการไปคุยกับเพื่อนแทน
หมายถึงเด็กหรือเพื่อนหรือพ่อแม่นะคะ
คือเพื่อนเพื่อนของลูกฮะไปถามเพื่อนของลูกว่าลูกฉันเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยแล้วเพื่อนลูกจะมาบอกลูกเราเองนี่แหละ
อ๋อ <laughs> ถามว่าบอกได้ไหมอันนี้นะคะขึ้นอยู่
<laughs> ดูให้ดีนะ
จริงๆไม่ค่อยแนะนำจริงๆไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำแต่นอกจากว่าความสัมพันธ์คุณพ่อคุณแม่เนี่ยดีมากๆจริงๆอะไรเงี้ยนะคะคือยอมรับว่าบางทีมีพ่อแม่ทำเหมือนกันแต่จริงๆแล้วไม่แนะนำ
อ่าครับ
<laughs> นะคะไม่แนะนำเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ที่เจอแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันจะไม่ค่อยดีมันจะมีดีอยู่แค่
ครับ มันจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะ
มันจะมีดีอยู่นิดเดียวจริงๆอย่าคิดว่าเราอยู่ในจุดนั้น หมอเองยังไม่ค่อยแน่ใจเลยนะคะดีที่สุดคือคุยกับลูกค่ะเพราะว่า
คุยกับลูกดีกว่าอืม
จริงๆบางทีคุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกว่าคุยยากยิ่งวัยรุ่นเนี่ยบางทีคุยยากแต่เวลาเขามีปัญหาจริงๆนะคะถ้าคุยกับเด็กจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
เขาอยากคุยกับพ่อแม่นะคะ
เออฮะเขาก็เพิ่งโตนะครับคุณหมอ
ใช่เพียงแต่เขารู้สึกแค่ว่าคุยไปแล้วโดนด่าหรือว่าคุยไปแล้วพ่อแม่จะทุกข์
เออ โอ้โอ้โอ้
คุยไปแล้วบ้านแตกแน่เลยคุยไปพ่อแม่ก็ไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้มากกว่า
เขาก็ไม่คุยเลยครับถ้าเป็นอย่างนั้น
ถูกต้องเขาเลยไปคุยกับเพื่อนดีกว่าเพราะคุยกับเพื่อนปุ๊บก็เฮฮาปาร์ตี้กันถูกไหมเพราะนั้นคุณพ่อถึงได้บอกว่าคุณพ่อคุณแม่จึงต้องสร้างโอกาส
อ่า ฮะ ครับ
ที่จะให้ลูกเนี่ยมาคุยกับเราได้แล้วพอคุยปุ๊บเนี่ยเราต้องฟังไม่ใช่ไปตัดสินแล้วว่าแบบ
เออ ฟังนะฮะเออ
อู้ก็พยายามอีกหน่อยสิโอ้ยเรื่องแค่นี้เองหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอา
คือยังไม่ต้องรีบแนะนำคือบางทีเวลาเด็กมาคุยกับเราเราก็ลำบากใจไง
ครับ
ว่าแบบเอ๊ะจะตอบยังไงเอ๊ะถ้าไม่มีคำตอบมาแล้วมันจะคือพอเราเป็นผู้ฟังปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าเราอึดอัดเพราะเราอยากรีบแบบอยากบอกคำตอบไปอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเวลาเด็กเขามาคุยกับเราอะ
เออ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เขาอยากบ่น
ฮะ
เขาอยากให้มีคนฟังอยากให้มีคนเข้าใจอะไรเงี้ยเหมือนเวลาเราอยากนินทาเจ้านายอะไรเงี้ยเราก็อยากเมาส์อะไม่ใช่อยากให้มีคนมาแบบเอ้ยทำตัวอย่างนี้สิเจ้านายจะได้รัก
ครับ
ไม่ใช่
ครับ
เวลานี้เป็นเวลาที่ฉันอยากจะระบาย
เออ
นะคะเพราะนั้นก็อยากจะให้แบบ ฟังแต่ของพวกนี้ต้องฝึกนะคะบางทีเราหมอว่าพูดง่ายนะฟังแต่เวลาเราทำจริงๆนะคะแหมปากนี่มันจะคันตลอดเวลา
มันจะหงุดหงิดนะ
อยากจะ อยากแนะนำอยากบอกหรืออยากจะแบบทำไมทำตัวอย่างนี้เอ้ยเรื่องแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องฟังเยอะๆค่ะ
เออครับครับ อืม
โดยที่ไม่มีคำตอบเลย
ครับ
แค่นั้นลูกก็ดีขึ้นค่ะเพราะเขารู้สึกว่า
อ๋อแค่ฟังเฉยๆนี่แหละคุณหมอ
เราฟังแล้วเรา ใช่เพราะเราฟังแล้วเราเข้าใจนึกถึงคือหมออยากให้คุณพ่อคุณแม่นึกถึงเวลาที่เราแบบ
อ๋อ อ๋อ
มีปัญหา
ครับครับ
เราอยากพูดค่ะ
ครับ
อยากพูดอยากระบายเราไม่อยากให้ขัด
ครับ
นะคะคือถ้าใครเคยมีอารมณ์นั้นลองนึกดีๆไม่อยากให้มีใครขัดเวลาเราพูด แต่ว่าคนฟังเนี่ยมันจะรู้สึกขัดว่าแบบ เฮ้ยขี้เกียจฟังแล้วเฮ้ยเรื่องนี้มันแก้อย่างนี้ไงไอ้นี่
ครับ
คือ พูดได้เมื่อฝั่งนั้นเนี่ยระบายจนรู้สึกสบายใจขึ้นแล้วเราถึงค่อยพูด
โอ้
แต่ถ้าไปขัดขัดขัดเสียอารมณ์ผู้เล่าอะค่ะพออย่างเงี้ยไม่อยากเล่าละ
เออ ไม่เล่าให้ฟังแล้วขี้เกียจแล้ว <laughs> โอ้นี่อารมณ์นี้เลยนะคุณหมอนะ
ใช่ใช่ต้องลองค่ะถ้าลองเราจะเข้าใจ
ครับ ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่แน่ใจอยากจะปรึกษาหารือคุณหมอมีช่องทางบ้างไหมครับคุณหมอครับ
เอาค่ะคือช่องทางมีหลายช่องนะคะคือถ้าง่ายๆตอนนี้ก็1323นะคะมีสายด่วนกรมสุขภาพจิตโทรไม่ติดก็แชทเอาก็ได้นะคะ
ครับ แชทเอาก็ได้นะฮะ
ไปที่ Facebook Facebook มีนะคะถ้าไม่อย่างนั้น
อันนี้หมายถึงว่าเป็น
Facebook 1323เลยค่ะเช็คเข้าไปที่
ครับ
Messenger
คือจะเป็นความลับด้วยใช่ไหมฮะคุณหมอฮะ
เดี๋ยวก็จะมี อ๋อแน่นอนอยู่แล้วค่ะพวกนี้ก็จะเข้าไปเป็นตัวต่อตัวอยู่แล้วอะค่ะใช่อันนี้เป็นความลับแน่นอนค่ะ
โอเคสำคัญ ครับ ครับ
หรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยจริงๆสามารถโทรไปตามโรงพยาบาลได้นะคะ
ก็ได้
ใช่ search ข้อมูลเลยค่ะโรงพยาบาลถ้าจะเป็นโรงพยาบาลในกรมสุขภาพจิตอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีโทรเข้าไปปุ๊บเขาก็จะโอนไปให้กับ พยาบาลหรืออะไรเบื้องต้นในการจะช่วยดูแลเบื้องต้นได้
ครับ ครับมีเวลาประมาณ1 นาทีอยากให้คุณหมอพูดกับพ่อกับแม่หน่อยว่าไอ้คำว่าไปปรึกษาจิตแพทย์เนี่ยในความหมายปัจจุบันนี้กับความหมายเมื่อสัก 20-30 ปีที่แล้วมันแตกต่างกันยังไงบ้างคุณหมอฮะ
<laughs> บางทีจะเข้าใจว่ามาเจอจิตแพทย์แล้วต้องเป็นบ้านะคะ
ใช่ใช่ใช่สมัยก่อนนะสมัยก่อน
หม อ ใช่หมอบอกเลยค่ะเคสหมอเป็นบ้านี่ทั้งชีวิตตรวจมานี่ <laughs> ถึง20คนไหมเนาะ <laughs> เคสเด็กเดี๋ยวนี้เด็กเรียกร้องที่จะมารักษาเองด้วยนะคะ
ครับ
แบบไม่ให้ผู้ปกครองรู้เพราะจริงๆการมาปรึกษาเนี่ยถ้าประเมินแล้วว่าป่วยก็รักษาประเมินแล้วว่าไม่ป่วยเนี่ยมันก็คือการ
ครับ
เม้ามอยให้การปรึกษาเพื่อให้ชีวิตมีความสุขขึ้นค่ะต้องเรียนค่ะสุขภาพจิตคือการทำให้มีความสุขขึ้น
อืม ครับ
แต่โรคทางจิตเวชคือป่วยเพราะฉะนั้นเราอาจจะอยู่ในเครือข่ายของการที่เราอยากมีความสุขขึ้นมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น
คนละอย่างนะ ครับ
ไม่ใช่รักษาโรคจิตเวชก็ได้นะคะ
ครับได้ครับได้ความรู้เยอะเลยวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณครับคุณหมอครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญนะครับผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่13กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านผู้ฟังครับก็คุยแล้วใครที่มีปัญหาเดือดเรื้อหรือไม่แน่ใจยังไงก็แล้วแต่โทรไปปรึกษาหารือกันได้นะครับเขาไม่ได้ถามนะฮะว่าท่านเป็นใครอะไรยังไงแค่ให้คำปรึกษาเบื้องต้นก่อนแล้วก็ที่เหลือก็ค่อยว่ากันไปตามขั้นตอนกันแล้วกันนะครับ เอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าเรียงครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับมอบความคุ้มครองประกันภัยการแพ้วัคซีนโควิด -19 เพียงแค่สมัครบัตรเดบิตออมสินสมาร์ทไลฟ์ หรือบัตรออมสินบัตรเดบิตออมสินสมาร์ทแคร์ก็ได้นะครับซึ่งผู้เอาประกันภัยเนี่ยแต่ต้องมีอายุระหว่างกี่ปีถึงกี่ปีคำตอบคือมีอายุระหว่าง15ปีถึง75ปีนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ